มันใส่เซ็นเซอร์อยู่หมองนั่งไหมเซ็นเซอร์สตาร์ทไหม
รถคันนั้นมันเป็นเซ็นเซอร์อยู่หม้องเบาะนั่งแล้วก็ คันคันนั่งทับรถแล้ว บอกคำสั่งว่าสตาร์ทรถมันสิสตาร์ทเอง
ว้าว
แม่น ระบบคำสั่งเสียง
เท่ลงมา ลองมาดับ ลองมาดับ เจ้าอ่ะเจ้าอ่ะ ตะซื้อมาใส่บ่ แจ็คบาทเลย
ไอ้พันหา
ปัญหาหนึงซื้อมาใส่ ระบบเสียง สั่งด้วยเสียง
ลอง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 กัน
ลองได้ลองได้
โบโบโบเลยนะ
แม่น
สตาร์ทกัน
Okay.
ใส่เลย
Nope.
โอ้ยเลียขัดเลียขัดเลยละ
สตาร์ท
มาบอกไงวะ
โอ้จากความตลอดคันนี้
หนาปั๊บเลยหนาปั๊บเลย
หน้าปั๊มหน้าปั๊ม ไปเด้อ มันเป็นรถระบบพิเศษ
เดี๋ยวเราจะกดปิด
ปิดเลย
ทำให้รถดับนะครับ
กด เฮ้ย ดับ
ดับแล้ว
เฮ้ย เครื่องดับ เฮ้ย ดับได้ไงวะ โอ้ย เอ้ย
สั่งไหมสั่งไหม
หาสิบหาผีสิง
อยากจะเข้าไปทักและบอกว่ารักให้เธอได้รู้ ใจของฉันตอนนี้ก็มีแค่เธอคนเดียวในอยู่
เก้าห้าสี่สิบครับ เออมีผ่าบ่ครับน้ำมันมันถืกถังเดี๋ยวสีมันสิลอก ผ่าเช็ด เออเดี๋ยวผมลืมตังค์แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเอาแป๊บนึงนะครับวางอยู่โต๊ะนี่ เอ้า รถผมมันคือสตาร์ทครับ
โอ้โห มันห้องเราสตาร์ทเอาเอง
เอา มันสตาร์ทเอาเองบ่ครับ เอาคือเป็นไงครับ
ฮะ เนี่ย
กุญแจก็อยู่นี่
เคยเป็นวะ
บ่ครับ
เนี่ยตลาด เรื่องเลขทะเบียนแล้วตัวไหน หกแปด ดูสิกับสตาร์ทห้องห้องได้ยินเสียงมันห้องมา
ได้ยินครับ
อะไรพอห้องแล้วมัน
เอาคือเป็นสั่น เพิ่นเบิ่งเลขทะเบียนเลยว่า สิเอาไปซื้อหวยอะครับ
ช่วงเนี่ย
เพิ่นเบิ่งเลขทะเบียนเลยซื้อหวยคักๆ <laughs> ก็แกล้งสำเร็จนะครับเดี๋ยวจุดต่อไปเราจะไปที่ตลาดสดนะครับ
เดี๋ยวไป
หันมามอง น้องเขาหันมามอง
มีการหันมามองด้วยนะ
เมื่อกี้น้องเขาหันมามอง